อ่าสวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องความชันของเส้นตรง ที่ผ่านจุดสองจุดนะครับ สมมุติว่าเรามีจุดอยู่สองจุดนะ เอ่อจุดแรก เอ็กซ์ หนึ่ง วาย หนึ่ง จุดที่สอง เอ็กซ์ สอง วาย สอง ความชันของเส้นตรงเราจะแทนด้วย m นะ เอ่อ m มีค่าเท่ากับ y หนึ่ง ลบ y สอง หารด้วย x หนึ่ง ลบ x สอง ถ้านักเรียนจะเอา y สอง ขึ้นก่อนก็ไม่เป็นไร y สอง ลบ y หนึ่ง ข้างล่างก็จะเป็น x สอง ลบ x หนึ่ง นะ เราต้องเราต้องสลับก็สลับเหมือนกัน x y นะ อ่าไปดูตัวอย่างจงหาความชันของเส้นตรง เราแทนด้วยตัว m เลยนะ อ่า m เท่ากับ สอง ลบห้า ส่วนสามลบลบเป็นบวกสี่ ข้างบนเหลือลบสามข้างล่างเป็นเจ็ดนะ ตอบครับ ไปข้อที่สอง m เท่ากับลบแปดลบลบเป็นบวกห้า หารด้วยเจ็ดลบหนึ่ง เหลือ ลบสามส่วนหก ได้ลบหนึ่งส่วนสอง ต่อไปตัวอย่างที่แปดจงหาค่า k ที่ทำให้เส้นตรงที่ผ่านจุดสองจุดนี้มีความชันเป็นสามนะมันมีมันมี k เป็นตัวแปรนะ อ่าเราก็ใส่สูตรลงไป m เท่ากับ y หนึ่ง ลบ y สอง หารด้วย x หนึ่ง ลบ x สอง ซึ่งโจทย์บอกว่ามีค่าเป็นสามนะความชันเป็นสาม อ่ะทีนี้เราก็จัดการลบหนึ่งลบ k ข้างล่างเหลือลบสองนะ ย้ายข้างไป ลบสองหารอยู่เอาขึ้นไปคูณนะเป็นลบหกนะ ลบหกบวกหนึ่งเหลือลบห้าแสดงว่า k เท่ากับห้า ต่อไปหัวข้อต่อไปหัวข้อที่สี่เส้นขนานและเส้นตั้งฉากนะ สี่จุดหนึ่ง เส้นตรงสองเส้นจะขนานกันก็ต่อเมื่อเส้นตรงทั้งสองมีความชันเท่ากัน นะเราก็ใช้สัญลักษณ์ แอล หนึ่ง ขนาน แอล สอง ก็ต่อเมื่อ เอ็ม หนึ่ง เท่ากับ เอ็ม สอง คือความชันเท่ากันนะ สี่จุดสอง เส้นตรงสองเส้นจะตั้งฉากกันก็ต่อเมื่อเส้นตรงทั้งสองมีผลคูณของความชันเท่ากับลบหนึ่ง ก็คือ แอล หนึ่ง ตั้งฉากกับ แอล สอง ก็ต่อเมื่อ เอ็ม หนึ่ง คูณ เอ็ม สอง เท่ากับลบหนึ่งนะ ถ้าขนานกันความชันเท่ากันถ้าตั้งฉากก็คือคูณกันได้ลบหนึ่งนะ อ่าโอเคเราไปดูตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างที่เก้าจงตรวจสอบว่าส่วนของเส้นตรง เอ บี และ ซี ดี ขนานกันหรือไม่ เราก็หาความชันของ เอ บี นะ ครูใช้สัญลักษณ์แบบนี้ เท่ากับ สองลบหนึ่ง หารด้วย สาม บวก สี่ นะ ก็จะกลายเป็น หนึ่งส่วนเจ็ด ต่อไป M ของ ซี ดี ก็เท่ากับ ห้าลบหก หารด้วยลบสี่ลบสาม ก็จะเป็นลบหนึ่งส่วนลบเจ็ด ก็คือ หนึ่งส่วนเจ็ด นั่นเอง เราจะเห็นว่าสองอันนี้เท่ากันใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็เลยสรุปว่า เอ บี ขนานกับ ซี ดี อ่า ต่อไปข้อสองทำเหมือนกัน ห้าลบสองหารด้วยสี่ลบสาม ห้าลบสองเหลือสาม ส่วนหนึ่งเนาะ ก็คือสาม M ของ ซี ดี เท่ากับ สี่ลบลบเป็นบวกสอง หารด้วยหนึ่งลบสาม ก็จะเป็นหก หารด้วยลบสอง ออกมาเป็นลบสาม เราจะเห็นว่ามันไม่เท่ากันนะ เราเลยสรุปว่า เอ บี ไม่ขนานกับ ซี ดี นะ มันไม่ขนานกัน ต่อไปตัวอย่างที่สิบ จงตรวจสอบว่าส่วนของเส้นตรง เอ บี และ ซี ดี ตั้งฉากกันหรือไม่ อันนี้เราต้องเอาความชันคูณกันนะ เออ เราก็ทำเหมือนเดิม เอ็ม เอ บี เท่ากับ เจ็ดบวกสอง หารด้วยห้าลบหนึ่ง ก็จะเป็นเก้าส่วนสี่ ต่อไป เอ็ม ซี ดี เท่ากับ สาม บวกหนึ่ง หารด้วยลบห้าลบสี่ กลายเป็นสี่ส่วนลบเก้า ทีนี้สองอันนี้เนี่ยเราจับคูณกัน เก้าส่วนสี่ คูณกับลบสี่ส่วนเก้า มันได้ลบหนึ่งใช่ไหม เพราะฉะนั้น เอ บี ตั้งฉากกับ ซี ดี นะ ความชันคูณกันได้ลบหนึ่ง มันก็จะตั้งฉากกัน ต่อไปข้อที่สอง ทำเหมือนกัน เอ็ม เอ บี เท่ากับ ลบหกลบสี่ส่วนสองลบห้าออกมาเป็นลบสิบหารด้วยลบสาม กลายเป็นสิบส่วนสาม ต่อไป เอ็ม ซี ดี เท่ากับ เอ่อ ลบสามบวกหกหารด้วยเก้าบวกหนึ่ง ก็จะเหลือ สามส่วนสิบ อืม สองอันนี้เราจะเห็นว่าสิบส่วนสามเนี่ยมันคูณกับสามส่วนสิบ ออกมาเป็นหนึ่ง แสดงว่ามันต้องเป็นไง ตั้งฉากไหมครับ ไม่ตั้งฉากนะ เพราะฉะนั้น เอ บี ไม่ตั้งฉาก นะ ไม่ตั้งฉาก นักเรียนก็หา slash ทางนี้ก็ได้ ไม่ตั้งฉากนะ ไปข้อสิบเอ็ด จงหาค่า k นะ ที่ทำให้ เอ บี มันตั้งฉากกับ ซี ดี ก็ทำเหมือนเดิม เอ็ม เอ บี เท่ากับ เอ่อ สามลบหกหารด้วยลบห้า ลบสี่ ก็จะเป็นลบสามหารด้วยลบเก้า เหลือหนึ่งส่วนสาม ต่อไป เอ็ม ซี ดี เท่ากับ K ลบเจ็ด หารด้วยหกลบห้า ก็จะกลายเป็น K ลบเจ็ดหารด้วยหนึ่ง อืม ทีนี้เขาบอกว่ามันตั้งฉากกันใช่ไหม ตัวนี้ตั้งฉากกัน เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า K ลบเจ็ด ตัวนี้มันต้องกลายเป็น อ่า K ลบเจ็ด เอาคูณก็ได้ K ลบเจ็ด คูณกับหนึ่งส่วนสาม คูณกับหนึ่งส่วนสามนะ แล้วได้ลบหนึ่ง อืม เราก็ เอาสามขึ้นมาคูณฝั่งนี้ เพราะฉะนั้น K ลบเจ็ด มีค่าเท่ากับลบสาม K เดียวก็เป็นลบสามบวกเจ็ดเหลือสี่ ตอบ ต่อไปข้อสิบสอง อ่า ครูให้เวลานักเรียนเขียนแป๊บหนึ่ง อย่าลืมนะครับ เรียนไปแล้วนักเรียนต้องทำการบ้านทำแบบฝึกหัด ให้มันต่อเนื่องนะ อย่าทิ้งช่วงนะ ถ้าทิ้งช่วงมันจะขี้เกียจนะ แล้วก็อย่าให้ดินพอกหางหมู ถ้าใครใครเว้นเอาไว้เว้นเอาไว้เนี่ย มันก็จะเป็นดินพอกหางหมูถึงเวลาแล้ว ทำไม่ทันละ นะ พอครูให้ส่งนี่ไม่ไม่ไม่ทัน ทำให้มันเสร็จเป็นวันๆไปเลย อ่าไปตัวอย่างที่สิบสอง จงตรวจสอบว่าจุดสามจุดนี้อยู่บนเส้นตรงเดียวกันหรือไม่นะ การที่มันจะอยู่บนเส้นตรงเดียวกัน มันก็คือจะต้องมีความชันเท่ากันนั่นเอง ถ้าความชันเท่ากันแสดงว่ามันอยู่บนเส้นตรงเดียวกัน ทีนี้ความชันเท่ากันเนี่ยก็คือเราต้องตรวจสอบสามส่วนด้วยกัน ก็คือ เอ บี อ่ะสมมติครูครูครูเขียนจุดเอาไว้ ครูให้จุดตรงนี้นะ สมมติว่าเป็น A อย่างนี้นะ A B แล้วก็ C อ่า การที่มันจะ อยู่บนเส้นตรงเดียวกันน่ะ ความชันมันจะต้องเท่ากันสามส่วน ก็คือว่าความชันของ เอ บี ต้องเท่ากันกับความชันของ บี ซี เราจะตรวจสอบแค่สองจุดนี่ไม่ได้ เราต้องตรวจสอบสามจุดนะ เพราะว่าถ้าความชันของ เอ ซี เกิดมันไม่เท่ากันกับสองอันนี้ มันก็ถือว่าไม่ได้อยู่บนเส้นตรงเดียวกัน เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องหาสามส่วนด้วยกัน ก็คือ เอ่อ M ของ เอ บี M ของ เอ บี นะ อ่า หาออกมา เอ บี ก็คือ ห้าลบเก้า หารด้วยสามลบห้า ออกมาเป็นลบสี่ส่วนลบสอง ได้เท่ากับสอง ต่อไป M ของ บี ซี บี ซี ก็คือ เก้าลบลบเป็นบวกห้าหารด้วยห้าบวกสองเป็นสิบสี่ ส่วนเจ็ดก็ได้สองเหมือนกัน เช็คอีกตัวหนึ่ง เอ ซี เอ ซี ก็จะเป็นห้าบวกห้า หารด้วยสามบวกสองก็จะเป็นสิบหารด้วยห้าเหลือสองเห็นไหม มันเท่ากันหมดเลยสามส่วนนะ แสดงว่าสรุปนะ เพราะฉะนั้น A B C อยู่บน เส้นตรงเดียวกัน เออ อ่าโอเค นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดที่สอง โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีครับ